别让花无缺杀。
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงสาวลิซ่ากันอีกสักหน่อยนะครับ หลังจากที่เธอได้อันดับที่ 1 สาวหน้าสวยที่สุดแห่งเอเชียปี 2020 ไปแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเธอให้มากขึ้นไปอีกนะครับ ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนนะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเธอนะเป็นใครมาจากไหนสำหรับแฟนๆคลับของเธอก็คงน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ ลลิษามโนบาลเกิดเมื่อวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2540 ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เติบโตในกรุงเทพ ชื่อเดิมก็คือปราณปรียามโนบาลนะครับ ซึ่งต่อมาก็เปลี่ยนเป็นลลิษามโนบาล คำว่าลลิสาก็แปลว่าผู้ที่ได้รับการยกย่องและมีชื่อเล่นในวัยเด็กว่าป๊อกแป๊กนะครับ และลลิตตามลำดับมาด้วยนะครับ ลิซ่าใช้ชีวิตในวัยเด็กอยู่กับมารดาชื่อจิตทิพย์เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ และมีบิดาบุญธรรมชื่อ มาโค บลอยไวเลอร์ ชาวสวิสเป็นที่ปรึกษาการประกอบธุรกิจร้านอาหารและผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารไทยในกรุงเทพลิซ่าจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียน ประภามนตรี 1 และ 2 ลิซ่าได้รับการเรียกขนานว่าเป็นเด็กจิตรกรรมตัวยงของโรงเรียน เธอเคยเป็นตัวแทนโรงเรียนประกวดร้องเพลงในโครงการ 3 คุณธรรมนำไทย ที่จัดทำโดยศูนย์คุณธรรม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศประเภททีมเมื่อพ.ศ. 2552 และลิซ่าเริ่มสนใจวัฒนธรรมเคป๊อปตั้งแต่ สมัยเด็ก และตัดสินใจที่จะเป็นศิลปินเคป๊อป เธอสนใจการเต้นตั้งแต่เป็นนักเรียนประถมศึกษา และสามารถเต้นท่าฟรีซ ได้ตั้งแต่อายุ 11 ปี ไปจนถึงการเต้นหางเครื่องและรำไทย นอกจากนี้เธอยังเรียนร้องเพลงกับประภัสสร เทียมประเสริฐ เจ้าของรางวัลโทรทัศน์ทองคำ และสุภาพันธ์ พรานกรกุล ครูฝึกสอนการร้องเพลงประจำรายการ True Academy Fantasia ลิซ่าเคยแข่งขันเต้นในโครงการ To Be Number One และเป็นหนึ่งในสมาชิกของ วิซาคู ทีมนักเต้นที่มีสมาชิกทั้งหมด 11 คน ไปแข่งขันในรายการ LG Entertainment ล้านฝันสนั่นโลกทางช่อง 9 ในเดือนกันยายน พ.ศ. 2552 หลังจากการแข่งขันจบลง วงวีซาคูนได้รางวัลพิเศษประเภททีม หนึ่งในสมาชิกของวงวีซาคูนก็คือแบมแบม ซึ่งต่อมาก็เป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่ได้ออดิชั่นกับทางค่าย JYP Entertainment ปัจจุบันเป็นสมาชิกวง GOT7 นะครับ ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2553 ค่าย YGM Entertainment มาเปิดตัวออดิชั่นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก จากมีผู้สมัครราว 4,000 คน ลิซ่าเป็นคนเดียวที่สามารถผ่านการคัดเลือกจาก YG Audition Thailand และได้เข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดของ YG อย่างเต็มตัว เมื่อวันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2554 นะครับ ลิซ่าเริ่มเป็นที่สนใจในพ.ศ. 2555 หลังจาก YG อัปโหลดวิดีโอการเต้นของเธอลงบน YouTube ในคลิปที่มีชื่อว่า What Let's Go ในวันที่ 3 พฤษภาคม พ.ศ. 2556 เธอยังได้แสดงมิวสิกวิดีโอเพลง รินการินกา ของเทยัง และเป็นนางแบบให้กับเสื้อผ้ายี่ห้อโนนากอน ร่วมกับ B.I และบ๊อบบี้วงไอคอนในพ.ศ. 2557 หลังจากการฝึกหัดนานกว่า 5 ปี ลิซ่าได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink และเธอยังเป็นศิลปินต่างชาติคนแรกในค่าย YG Entertainment Blackpink เปิดตัวครั้งแรกด้วยอัลบั้ม Square One เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2559 ในเดือนพฤศจิกายน Blackpink ได้รับรางวัลเอเชีย อาร์ดิสอวอร์ดรางวัลแรก สาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ในปีต่อมา พวกเธอกวาด 3 รางวัลจาก Gaon Chart K-POP Award ในสาขาศิลปินหน้าใหม่แห่งปี เพลงแห่งปี ประจำเดือนสิงหาคมจากเพลง Whistle และเพลงแห่งปีประจำเดือนพฤศจิกายนจากเพลง Playing with Fire ในพ.ศ. 2561 ลิซ่าได้รับเลือกให้เป็นบุคคลแห่งปีจาก The Standard ลิซ่ากลายเป็นศิลปินเคป๊อปผู้มีชื่อเสียงจากประเทศไทยและประเทศเกาหลีใต้ที่มียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมส่วนตัวมากกว่า 40 ล้านคน และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนรายการโทรทัศน์ของเธอก็ปี 2560 ก็เป็นชื่อลิซ่าทีวีเครือข่ายออนสไตล์ก็เป็นนักแสดงมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 3 ตอนครับ ปี 2561 รายการเรียลแมน 300 ของเครือข่าย MBC นะครับ ซึ่งก็เป็นแขกรับเชิญก็มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 6 ตอน ปี 2563 ก็ Idol Producer Season 2 ของเครือข่ายไอฉีอี้นะครับ ก็เป็น mentor ด้านการเต้น มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 24 ตอน ความสามารถพิเศษของลิซ่าคงหนีไม่พ้นเรื่องการเต้น เพราะเธอเรียนการเต้นหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นรำไทยหรือสไตล์การเต้นแบบหางเครื่องวงลูกทุ่ง จนมาถึงแนวฮิปฮอปสมัยใหม่ นิสัยของลิซ่าเป็นคนร่าเริงเฮฮา ชอบพบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูง เข้ากับทุกคนง่าย และเป็นคนบ้าจี้ขำง่าย ใครยิงมุกอะไรไปก็ขำหมด เป็นที่เอ็นดูของเพื่อนๆในวง และแฟนคลับเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะบลิงค์ชาวไทย ส่วนความสามารถทางภาษาลิซ่าพูดได้ทั้งหมด 4 ภาษา ทั้งภาษาไทย เกาหลี อังกฤษ และก็ญี่ปุ่น ปัจจุบันลิซ่ากลายเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของสาวกเคป๊อปชาวไทยเป็นอย่างมาก ด้วยภาพลักษณ์ที่โดดเด่นและความสามารถที่เป็นเลิศ ซึ่งไม่ว่าคุณจะตาม ชอบวงไหนอยู่ ก็ยังไงคุณก็ยังต้องรู้จักผู้หญิงที่ชื่อลิซ่าแบล็คพิงค์อยู่อย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของเธอประวัติของเธอนะครับ และยังมีเรื่องราวอื่นอีกมากมายที่ไม่ได้พูดถึงนะครับ รวมทั้งถ่ายแบบโฆษณาอะไรพวกนี้อีกมากมายนะครับ และล่าสุดเธอก็ยังได้จัดให้เป็นที่หนึ่งในผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดแห่งเอเชียปี 2020 อีกด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับประวัติและความสามารถของเธอ ก็เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับ ลิซ่าก็เกิด 27 มีนาคม พ.ศ. 2540 นะครับ ปัจจุบันก็อายุ 23 ปี ที่จังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเธอก็มีชื่อเดิมว่าปราณปรียามโนบาลนะครับ ซึ่งก็เป็นสัญชาติไทย อาชีพนักร้องแรปเปอร์หลักนักเต้น ส่วนสูงก็ 167 เซนติเมตรนะครับ แนวเพลงก็จะเป็น K-POP Dance Pop แล้วก็ Hip Hop นะครับ ไม่แน่นะครับ ในอนาคตเธออาจจะได้มาเป็นนักแสดงก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจก็ไปติดตามไปค้นหากันเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากกันพอประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ